วันนี้ก็ขอให้พวกเราชาวจังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดใกล้เคียงนะครับที่ได้เดินทางมาร่วมชมคอนเสิร์ตคาราบาวในครั้งนี้ มีความสุขนะครับแล้วก็ สนุกสนานกันเต็มที่แล้วก็เดินทางกลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพฝากร้านบางบริบูรณ์ไว้ด้วยครับน้องออส รองนายกอบตท่างามขอให้ทุกท่านมีความสุขในค่ำคืนนี้ครับ